แตก
ทำไมเราต้องรอคะเรามี AI เราสร้างได้
เออ ได้ขวัญได้แรงบันดาลใจมาจากไหนทำไมถึงแบบปีนี้ถึงอยากอวยพรเป็นแบบนี้อะไร
ได้มาจากกลุ่มแม่ค่ะ คือในกลุ่มครอบครัวเราก็จะแบบพี่แก้วใช่ไหมก็เป็นมนุษย์แม่หนึ่งคน แล้วก็คุณแม่ก็เป็นมนุษย์แม่ แล้วเขาก็จะคุยกันเรื่องแบบเอาของอาหารทำมนุษย์ได้ทานลาความเป็นแม่เหนื่อยอย่างนี้เดี๋ยวหนูต้องไปดูแลลูก แม่ก็จะแบบเนี่ยก็แม่ดูแลมาตั้งแต่เด็กเข้าใจหัวอกแม่ยัง
เออ
แล้วเปิดมาก็คือมันมีแต่เรื่องแม่แม่อ่ะขวัญก็เลยแบบ เอ๊ะวันแม่ปีนี้เราจะแบบกอดแม่รักแม่เหมือนเดิมมัน normal ไป
เออ
ก็เลยแบบเอารูปนี้ดีกว่า อันนี้คือต้องขอบคุณนะคะ น้องเจกับน้องบอสเพจมิซี่คอสเมติก gen ภาพมา เป็นคนทำภาพมา
แล้วน้องก็ใส่คำสั่ง AI ว่ายังไง
คือตอนที่น้องทำอ่ะน้องไม่ได้ขอคำสั่งจากตัวขวัญเลยขวัญแค่บอกว่า ทำโปรโมชั่นของยูซี่ให้พี่หน่อยให้คนเป็นแม่
เออ
กับลูกให้เขามีความแบบว่าสัมพันธ์กันให้แบบเป็นโตระหว่างแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยแบบเหมือนความครีเอทีฟไงเขาก็เลยไม่เอาระหว่างขวัญกับแม่ก็คือเอาเป็นขวัญกับลูกในอนาคตไปเลย
ขวัญกับขวัญลูกขวัญเลย
มิติใหม่ค่ะใช่
เออ แล้วลูกที่ออกมาคือหน้าตาเป๊ะมาก
ก็ลูกขวัญเนี่ยลูกขวัญคนเดียว
แล้ว AI ทำแบบคือแบบเหมาะกับการที่แบบว่าลูกในอนาคตของเราเลยมากกว่า
AI ทำถึงมากลูกคือถอดหน้าแม่เป๊ะมาก
เออ เป๊ะมากภูมิใจไหม
ภูมิใจเพราะว่า
เออ
หนูอยากได้ลูกหน้าตาแบบนี้อ่ะอยากเลี้ยงลูกแบบนี้อ่ะชอบมาคือแบบว่าปากจึ้งอวบอิ่มแบบยูซี่มาก
เออ เออ
แบบถ้าเกิดว่าความเป็นจริงถ้าลูกออกมาได้แล้วปากแห้งก็คือจะเอา lip oil ยูซี่ทาเลย
เลิศ
เอาก็ lip oil เราคือแบบเด็กทาได้
เออ
ใช
อันนี้ก็เลยหลายคนเข้าใจผิดเยอะไหมคิดว่าตัวเองแบบไปมีลูกไปฟักลูกมา
่
แอบตุ๊กลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเห็นมันก็ดูกับ
อยากให้แบบ อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจผิดบ้าง แต่ทุกคนเหมือนรู้ว่า
จับได้
มัน AI อ่ะ
แบบว่าเราเป็นแบบนี้ว่าเราเป็นคนที่เล่นแบบนี้ก็ AI กระหน่ำเลย
เออ
ทำไมไม่มีคนเชื่อขวัญเลยว่าขวัญมีลูกอ่ะ
เออ
แบบเรามีแฟนแล
ก็หนูยังไม่มีแฟน้ไง
ว ก็หนูอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้แล้วหนูอาจจะเก็บแล้วหนูอาจจะไปเข้าต่างประเทศก็ได้อ่ะ
ก็หนูเป็น
ทุกคนไม่มีใครเข้าทางขวัญเลยอ่ะ
อันนี้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่แล้วตัวส่วนตัวแรงบันดาลใจแบบเราอยากมีน้องด้วยหรือเปล่าเราก็เลยลงแบบว่า
เออ
แค่แบบอยากฉลองวันแม่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือแรงบันดาลใจวันนั้นก่อนหน้านั้นไม่ถึง1 อาทิตย์อะค่ะขวัญไปงานอีเวนต์หนึ่งที่เกี่ยวกับการทำกิฟต์
เออ เออ
อ๋อ
ใช่แล้วพี่เขาก็แบบว่ามาบิวในเรื่องการทำกิฟต์แล้วก็มีลูกซึ่งตอนแรกเราก็เป็นสายมั่นแบบว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าแฟนเรายังไม่มีอนาคตถ้าเรามีไม่ได้เราก็เชิด
เออ ไม่เอา เออ
เพราะว่าผู้ชายมาช้าเองไงแต่พอมาตอนนี้แล้วอ้าวไม่เป็นไรเรามี AI ฉันก็มีลูกได้
แสดงว่าเราอยากมีลูกสาวเหรอเพราะว่าพี่เอาลูกก็เป็นลูก
ขวัญอยากมีลูกนะผู้ชายผู้หญิงอยากมีลูกสองคน
เออ แล้วทำอย่างเงี้ยพอเราลงแบบแล้วอยากมีลูกมีน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนเรายังไงครับ จะมาไหมหรือว่าผู้ชายเขาจะไม่กล้า
ขวัญว่าขวัญจะต้องแบบ on tour around the world
เออ
เราจะได้รู้ว่าแฟนเราเป็นคนสัญชาติไหน
เออ
ถ้าไทยมันอยู่แล้วไม่ได้เราก็ต้อง on tour ค่ะ
กลัวเลยว่าจะได้ลูกแบบหน้าตาแบบ AI เด๊ะ
ก่อนที่เราจะมีแฟนเราต้อง imagine ก่อนว่า เอ๊ะถ้าเรามีแฟนคนนี้ลูกหน้าตาเราจะเป็นยังไง
ๆเออ
ถ้าเราคิดว่ามีแฟนคนนี้แล้วลูกหน้าตาดี โอเค ค่อยแบบว่า next step ต่อ
เราได้ข้อสรุปไหม
และข้อสรุปก็ยังโสดอยู่นี่ไง
แล้วเราคิดไหมครับว่าสิ่งที่เราลงไปอ่ะโซเชียลจะให้การตอบรับขนาดเนี้ยพี่ขวัญ
ไม่คิด คือขวัญแค่แบบว่ามันเป็นความสุขของขวัญนะในหน้าไอจีที่เราแบบ เราถึงแต่งรูปไม่แค่สื่อไงเพราะว่าเราแบบอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นสำหรับที่ขวัญอยากจะมอบให้กับคนที่เป็นแม่แล้วก็คุณลูกที่เขาได้โปรโมชั่นคู่กันด้วย เราก็เลยเลือกใช้ภาพนี้ ข้างล่างอ่ะหนูเขียนโปรโมชั่นนะสำหรับคู่แม่ลูกเราได้ทั้งเดือนนะ
ไม่มีใครอ่านเลย
หนูไม่ ได้ลงแบบตลกตลก
ของ
คนไปยินดีไงขวัญ
เลย หนูลงเรื่องนี้คนไปอีกเรื่อง
เออ
แล้วทำยังไงกับคนที่โซเชียลเขาเข้ามายินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
และยินดี
เรา ยินดีว่าคุณขวัญเป็นแม่คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเขา
ขวัญเป็นแม่คนแล้ว
ไม่รู้เป็นเรื่องอัพจริงหรือว่าคนเขา
ก็ สำหรับคนที่ยินดีด้วยนะคะ Welcome to my world เพราะว่า อยู่ก็เป็นคนที่เพ้อเหมือนกัน
เออ
ก็เพ้อกับเพ้ออยู่ด้วยกันดีแล้ว
ซึ่งวันนี้ขวัญก็เลยทำทรงผมคุณลูกลูกขวัญมา
ใช่แต่ผมคุณลูกขวัญมา
เออ
เนี่ยพี่ขยี้เห็นไหมคือหนูแค่แบบว่าอยากแต่งหน้าที่มันไม่เหมือนเดิมเราชอบแบบการแต่งหน้า
นี่ไง ทรงผมลูกขวัญเพิ่งออกมาจาก
เหมือน
ลูกมดลูกเลยเออ
เวะเวะ
เป็นดู
โอเคไหม
โอเค
โอเคขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้เรียกขวัญเรียกขวัญเวะเวะนะ
โอเค